ค่ะและในลำดับสุดท้ายของวันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของการรายงานความก้าวหน้านะคะ โดยประธานจากคณะทำงานฝ่ายต่างๆ ค่ะ คุณสุธัญนิตหุ่นหลา ประธานคณะทำงานฝ่ายเทคโนโลยีทางการศึกษาสำนักบรรณสารสนเทศมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ
สวัสดีค่ะ ส่วนของคณะทำงานฝ่ายเทคโนโลยีทางการศึกษานะคะ ของเราก็ มีโครงสร้างคณะทำงานนะคะ ประกอบไปด้วย ที่ปรึกษาสองท่านนะคะ ท่านแรกก็คือท่านผู้อำนวยการสำนักบรรณสารสนเทศ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ รองศาสตราจารย์กิติกาจีวาลักษณ์นะคะ และอีกท่านหนึ่งนะคะดร.บรรพตสร้อยศรีอะค่ะ จากสำนักงานวิทยาทรัพยากร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็มีประธานคณะทำงานหนึ่งท่านนะคะ รองประธานสองท่านค่ะ เลขานุการ แล้วก็เหรัญญิก แล้วก็ประชาสัมพันธ์สองท่านค่ะ ในส่วนของ สมาชิกที่เป็นคณะทำงานนะคะ ของเราเป็นคณะเล็กๆ แต่อบอุ่นนะคะ มีทางมหาลัยเข้าร่วมทั้งหมด 20 แห่งนะคะ รวบรวมคณะทำงานได้ประมาณ 40 กว่าท่านค่ะ ขอบข่ายงานนะคะของเราก็จะมีการจัดทำแผนการดำเนินงานประจำปีนะคะ แล้วก็มีการศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะนำนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาที่เหมาะสมนะคะ มาใช้ใน งานของห้องสมุดนะคะรวมทั้งการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรที่ปฏิบัติงานทางด้านเทคโนโลยีการศึกษานะคะ ให้แก่คณะทำงานแล้วก็ เครือข่ายสมาชิกที่เป็นเครือข่ายนะคะ นอกจากนั้นยังมีการใช้ทรัพยากรร่วมกันนะคะ มีการเผยแพร่จัดทำนะคะ ผลงานทางด้านเทคโนโลยีการศึกษาค่ะ แล้วก็งานอื่นๆนะคะ ในส่วนของผลการดำเนินงานปี 2566 นะคะ เราจัดประชุมไปทั้งหมด 2 ครั้งนะคะ ครั้งแรกเป็นแบบออนไลน์ค่ะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์ host จากมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ในครั้งที่ 2 นี่นะคะ เรา onsite ค่ะ ที่สำนักงานวิทยาทรัพยากรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เรามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการใช้ Cloud-based solution นะคะสำหรับการผลิตสื่อมัลติมีเดีย และการจัดเก็บข้อมูลบนระบบคลาวด์นะคะ แล้วก็การจัดทำ live broadcast นะคะ การ conference การเรียนการสอน แล้วก็ หาแนวทางพัฒนาทักษะการปฏิบัติงานการผลิตสื่อการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ อันนี้คือช่วงโควิดพอดีนะคะ เราก็จะเน้นเรื่องนี้นะคะ แล้วก็มีการพัฒนา ระบบนำทางผู้ใช้บริการไปยังชั้นหนังสือนะคะ Navigator Shelf นะคะ แล้วก็มีการฝึกอบรมทุกครั้งนะคะที่เรามีการประชุมกันนะคะเราจะมีการจัดฝึกอบรมให้ความรู้ทางเทคโนโลยีนะคะทุกครั้งนะคะ ในของ ปี 2566 นะคะเราก็จัดไป 3 เรื่องค่ะเรื่องแรกนะคะเป็นการเขียนแบบ 3 มิติด้วยโปรแกรม SketchUp แล้วก็ Enscape นะคะโดยวิทยากรคุณคุณากรนะคะจากสำนักหอสมุดกลางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ นะคะครั้งที่2นะคะเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการการทำงานบนระบบคลาวด์นะคะสำหรับการผลิตสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้นะคะอันนี้เราไปที่จุฬานะคะวิทยากรก็คือดร.บรรพตสร้อยศรีนะคะแล้วก็ บุคลากรจาก บริษัทคอมเซเว่นจำกัดนะคะแล้วก็วิทยากรจากอาลีบาบาคลาวด์ค่ะ จากนั้นเราก็ได้ศึกษาดูงานนะคะ ห้องควบคุมการออกอากาศนะคะ ที่จุฬาค่ะ แล้วก็ดูห้องปฏิบัติการทางด้านภาพและเสียงนะคะ Television Studio and Radio on Air ค่ะ สำหรับในปี 2567 นะคะเราก็เพิ่งประชุมไป1ครั้งนะคะโดยภารกิจและประกอบกับว่าเรามีช่องทางการติดต่อสื่อสารเนี่ยหลากหลายช่องทางนะคะเดี๋ยวนี้เรามีอะไรมีปัญหาจะปรึกษากันเราก็ติดต่อกันเลยทางไลน์นะคะมีข้อปรึกษาอะไรเราก็ตอบกันได้ทันทีนะคะ ครั้งแรกนี่ก็คือ ได้ใช้ host ของทางม.เกษตรกำแพงแสนนะคะ แล้วก็ได้จัดฝึกอบรมนะคะ ผ่าน Zoom Meeting นะคะเรื่องการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ AI นวัตกรรมการศึกษากับความเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัลนะคะซึ่งเป็นเทรนด์ในตอนนี้นะคะโดยได้รับเกียรติจาก ดร.อภิภูสุทธิภูมิมงคลรองผู้อำนวยการฝ่ายบริการและพันธกิจพิเศษหอสมุดและคลังความรู้มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ปัญหาอุปสรรคก็จะคล้ายๆกับที่อื่นนะคะแต่ของเรารู้สึกว่าจะกระทบหนักขึ้นนะคะเพราะว่าของเราพอมีการปรับโครงสร้างภายในองค์กรมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งคือได้กระเถิบไปเป็นผู้บริหารนะคะสมาชิกในคณะทำงานเราก็จะห่างหายไปนะคะก็จะมีน้อยลงค่ะ แล้วก็ในความแตกต่างในการปฏิบัติงานของแต่ละหน่วยงานเนี่ย บางที่นะคะก็ให้บริการเทคโนโลยีการศึกษาอย่างเดียวและบางที่นี่ก็คือดูแลทั้ง มหาวิทยาลัยนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานของเราก็ต่างกันนะคะ แล้วก็เรื่องของงบประมาณซึ่งเราก็ไม่มีเลยในการจัดกิจกรรมแต่ละครั้งนะคะก็ต้องจัดกันตามเท่าที่เรามีค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะก็อยากจะให้มอบหมายผู้แทนนะคะมาร่วมเป็นคณะทำงานเนี่ยค่ะโดยส่งเป็น ผู้แทนที่ต่อเนื่องมาประจำนะคะแล้วก็อยากให้มีความร่วมมือระหว่างทุกๆฝ่ายนะคะในทีมไหนไม่มี IT เก่งๆนะคะทางคณะทำงานฝ่าย IT ก็อาจจะส่งบุคลากรมาช่วยเหลือให้งานเราสำเร็จลุล่วง ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อยากให้มีการสนับสนุนโครงการและกิจกรรมของคณะทำงานต่อไปเรื่อยๆค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ